สวัสดีค่ะ ช่องสาวเมืองสิงห์ค่ะ วันนี้สาวเมืองสิงห์จะพามาทำยำคะน้านะคะ หมูสับ นี่เป็นน้ำปรุงที่เราปรุงไว้แล้วนะคะ ใส่น้ำปลา น้ำตาล ผงชูรส แล้วก็มะนาวนะคะ ใส่ไปเรียบร้อยแล้ว เราก็มาทำการคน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 ให้เข้ากันอีกทีหนึ่งนะคะ เราตัดหวานนิดนึงนะคะ ให้น้ำตาลละลายนะคะ ตาลละลายเสร็จแล้วเราก็ใส่หมูสับลงไป ใส่หมูสับแล้วเราก็ใส่คะน้าที่เราลวกไว้ลงไปเลยนะคะ คลุกเคล้าคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ วันนี้ทานง่ายๆนะคะ ยำคะน้าหมูสับ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ เราไม่ได้ใส่มะเขือเทศไม่ได้ใส่อะไรเลยนะคะ วันนี้ เมนูเป็นเมนูเก็บตู้เย็นนะคะ <laughs> ล้างตู้เย็น มีแค่ไหนเราก็ใส่ไปแค่นั้นนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ใครยังไม่ได้ทานข้าว มารอทานข้าวบ้านสาวเมืองสิงห์เลยนะคะ สาวเมืองสิงห์เสิร์ฟด้วยยำคะน้านะคะ วันนี้ อันที่จริงถ้าถ้าทานหลายคนก็เพิ่มกุ้งเพิ่มอะไรเข้าไปอีกได้หลายๆอย่างเลยนะคะ แต่สาวเมืองสิงห์ทานคนเดียวนะคะ ก็เลยเอาแค่นี้นะคะ เพื่อนๆพี่น้องท่านใด มีหลายคนนะปรุงเพิ่มได้เลยนะคะ ตามสัดส่วนเลยใครอยากใส่อะไรเพิ่มเราก็ทำน้ำยำเพิ่มเข้าไปนะคะ ก็แค่นี้ก็ทานได้แล้วนะคะ เป็นยำคะน้าหมูสับนะคะ คะน้าทำได้หลายเมนูเลยนะคะ เสร็จพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ ถูกใจก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้สาวเมืองสิงห์ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ เมนูเก็บครัวนะคะ วันนี้เก็บตู้เย็น <laughs> ได้ประมาณนี้ รสชาตินี่อร่อยถูกปาก อร่อยถูกใจเลยนะคะ เสร็จพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ น่าทานไหมคะ ยำคะน้าหมูสับนะคะ ถ้ามีมะเขือเทศใส่ด้วยก็จะสีสันเพิ่มสีสันขึ้นไปอีกนะคะ แต่วันนี้ไม่มีอะไรนะคะ มีแค่คะน้าแล้วก็พริก <laughs> และก็หมูสับเนาะ แค่นี้ง่ายๆ อร่อยแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาเป็นกำลังใจและรับชม สาวเมืองสิงห์ก็จะทำคลิปต่อๆไปให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมนะคะ ว่าเมนูอะไรทำง่าย เมนูอะไรทำยากนะคะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ